เขาลืม มันต้องหันหน้าไปทางนู้นสิ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เปิดนะครับคลังเหรียญ2บาท ก็ออมเก็บไว้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครชมนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีนะครับ กินเราเอา
ฮะ
มือถือ เปิด YouTube สวัสดีนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ2บาทเนื้อเงินสีขาวนะครับ ที่มีการเลิกผลิตไปนานแล้วนะครับ ก็จะมา ให้มารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อหลาย ๆ ท่านก็คิดถึงนะครับ ขึ้นไหม เดี๋ยวมาดูแป๊บนึง
อืม
สวัสดีนะครับ โอ้ ตอนนี้คนชม500 ล้านคนนะ
ไม่สมควร
<chuckles> ก็พูดไปขำไปนะครับ ก็นี้นะครับก็มีเหรียญ2บาทปี 48 49นะครับ งั้นออกจากไลฟ์เพจดีกว่าวะ
อืม
เนาะมันจะเสียม้วนมันจะมีคนเว้านำ มันสิออกแนวใดบัดนี้ไล่เทื่อแรกอีกบัดนี้
กดยกเลิกดิ
บ่มันต้อง stop แม่นบ่ แน่ใจว่ามันจะหยุด